C D E E E D D D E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  D C D E E E D D E D C
เพลงอะไรครับลูก
Mary Had a Little Lamb.
อ๋อ Mary Had a Little Lamb.
Mary had a little lamb สองอัน
แล้วเพลงของนั้นของเจ้ร้องยังไงนะคะ
น้องปัญมี Mary Had a
Mary had a little lamb, little lamb,
น้องปัญเมื่อกี้พี่ปัดเลยจาก
little lamb.
ให้พี่ปัดเมื่อกี้
พี่ปัดดูมาดูของปันนะ
เห็นแล้ว
Mary had a little เพราะมันมี Mary had little lamb.
เมื่อกี้พี่ปัดเปิดเป็นเพลง Mary Had a Little Lamb.
นี่ Mary had to
ไม่น้องปันเรากันนึงนะ
Mary
ไม่พร้อมกันนะ
Mary had
ไม่น้องปันเร็วไป Mary had a ไม่น้องปันต้องอ่าน อันนี้น้องปันต้องอ่านข้างล่าง C D E D C T C
E D C.
เอ้ยอ้าวแบบ E D C D E E E D D D E E D C D E D D E D C เร็วไหม
E D C
เอ้ยน้องปันยังอ่ะ
E D C แล้วมันมีสองเล่ม
อ่า G G E C D E C D E D E D E D C B.
Twinkle, twinkle, little star.
น้องปันหยุด
Living in the moon.
G E E F D D C D E F G G G E D E G E E F D D C E.